สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ และก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC นะครับร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันอาทิตย์นะครับที่ 19 เดือนมีนาคม 2566 ครับ สำหรับคลิปนี้ผมมี power amp นะครับสินค้าเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือ SAE นะครับในซีรีส์ PXM10X นะครับสำหรับตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับสภาพสวยๆนะครับขับเสียงเบสแรงๆนะครับตัวนี้เป็นภาคจ่ายไฟเป็นระบบ switching นะครับเป็นระบบ switching เบาๆแรงๆนะครับสำหรับตัวนี้ขับเบสได้ข้างละ 2-3 เลยทีเดียวนะครับสำหรับ PXM10X นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ท่านไหนที่ต้องการนะครับหรือว่ายังมองหาอยู่ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 ครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่เข้าไปรับชมนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ SAE นะครับ PXM10X นะครับตัวนี้แรงๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับขับเสียงกลางขับเบสได้แรงๆนะครับเป็น Power Amp ที่ออกแบบมาแรงๆนะครับเบานะครับ Switching นะครับตัวนี้ภาคจ่ายไฟนะครับ SAE PXM10X นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับในราคาที่ 10,000 บาทนะครับรวมส่งนะครับตัวนี้ท่านละ 10,000 บาทรวมส่งนะครับสภาพโดยรวมนะครับปานกลางนะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับ มีรอยบ้างนะครับตัวนี้ตามการใช้งานของ Power Amp มือ2นะครับด้านบนก็จะ มีรอยนิดหน่อยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการ Power Amp เบาๆนะครับเป็น Switching นะครับแต่น้ำเสียงนี้สุดยอดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนที่ต้องการก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ร้านพิเนตออดิโอเปิดให้บริการทุกวันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับมาดูกำลังวัตต์ความแรงกำลังวัตต์กันบ้างนะครับตัวนี้ 1,000 วัตต์นะครับตัวนี้ที่ 8 โอห์มนะครับ 1,750 วัตต์นะครับที่ 4 โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 2,250 วัตต์นะครับตัวนี้ที่ 2 โอห์มนะครับโหลด 2 โอห์มได้นะครับแต่จะให้อิ่มๆนะครับตัวนี้ข้างละ 2-3 อิ่มๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้ครับตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับสำหรับ SAE PXM10X นะครับเดี๋ยวจะให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของ พัดลมนะครับซ้ายขวานะครับให้แจ็คดำแดงมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วนของด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของ sensitivity นะครับปรับ สัญญาณของ power นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของโหมด bridge นะครับ bridge parallel stereo นะครับในส่วนของโมเดลนะครับโหมดนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณ input นะครับ XLR นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณลิงก์นะครับผม ถัดมานะก็จะเป็นในส่วนของ Speakon นะครับรู Speakon ให้มาถึง 2 อย่างนะครับ เป็น Speakon แล้วก็จะเป็นแจ็คดำแดงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับปานกลางนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการรุ่นนี้นะครับ ไม่ค่อยเข้ามามากนักนะครับสำหรับ Sae Pxm10x นะครับสำหรับตัวนี้ท่านนี้นะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับ เข้ามาเมื่อวานนะครับ ผมก็เลยหยิบยกมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ของวันอาทิตย์ที่ 19 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มันก็จะเป็นตู้เบสนะครับเบส BV นะครับของแบรนด์ร้านนะครับ PN Audio นะครับสำหรับตัวนี้ PN Audio นะครับในส่วนของขนาดนะครับ ลึก 80 นะครับ สูง 80 กว้าง 58 นะครับสำหรับ PN Audio นะครับเป็นแบรนด์ร้านนะครับ มีเข้ามา